เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่คือกระทงมะละกอที่บ้านพี่ทุกอย่างวัตถุดิบบ้านพี่เองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฐานจาก ต้นกล้วย มะละกอของพี่ แล้วก็ดอกไม้นี้พี่จำชื่อไม่ได้นะจ๊ะ ที่บ้านพี่มีวัตถุดิบหมดเลยจ้า แล้วดอกไม้ที่เขาจะใช้เกี่ยวกับ ปักธูปปักเทียนก็สวนพี่เหมือนกันนะ มีสีแดง เดี๋ยวพี่ไป เตรียมธูปกับเทียนมาใส่นะจ๊ะ พร้อมดอกไม้สีแดงสวนพี่เช่นกันนะจ๊ะ นี่แหละกระทงฝีมือและวัตถุดิบของพี่นะจ๊ะ สวยมากเลยประทับใจอ่ะ ทำกระทงมะละกอเอง มีมะละกอเองที่บ้าน มีต้นกล้วยเอง มีดอกไม้เอง วายภูมิใจได้กระทงไปลอยแล้ว นี่แหละ กระทงของพี่จากวัตถุดิบธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ ปลากินได้นะคะ เตรียมตัดเล็บตัดผมและใส่เงินเตรียมไปลอยกระทงกันเลยจ้าเพื่อนๆจ้า กระทงแสนสวยของพี่ ธรรมชาติน่ารัก ธรรมชาติน่าเอ็นดู ดูสิ มันอาจจะไม่สวยเหมือน มืออาชีพนะคะ พี่ก็ลองทำดู เห็นเขาทำกันเยอะ บ้านพี่มีวัตถุดิบแบบนี้ พี่ก็ต้องใช้วัตถุดิบที่พี่มีนะคะ